กินหนุก เที่ยวหนาน คลิปนี้เราก็จะยังอยู่เชียงรายกันอยู่นะครับ เรายังไม่ไปไหนนะครับ ตอนนี้เราจะพามาเที่ยวสวนแม่ฟ้าหลวงครับ นี่ครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านี่จะมีของที่ระทึก เอ้ย ของที่ระลึกขายกันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น เพราะฉะนั้นอย่าให้สาธยายเลยครับ ดูเอาครับผม พอมีเยอะมากครับ พูดกันไม่หมดครับ ถ้าคืนให้ไล่ว่ามีอะไรบ้างก็พรุ่งนี้เช้านั่นแหละครับ กว่าจะไล่หมดครับผม ที่นี่ก็จะกว้างและใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้นเจ๊น้อยครับ ผู้สูงอายุเราก็เลยให้นั่งรถเข็นดีกว่าครับ เพื่อความสบายของแกนะครับผม <laughs> นี่ แก แกสนใจมันญี่ปุ่น อ่ะ จัดให้แกสักหน่อยนึง เพราะโดยส่วนตัวแกจะชอบมันญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ เห็นเป็นไม่ได้ครับ แพ้ทางครับ ยังไงก็ต้องซื้อสักนิดหนึ่งก็ยังดี อ่ะ จัดให้แก นี่ครับ ก็ยังอยู่ในช่วงทางเข้าอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับ ให้สาธยายนี้ยันพรุ่งนี้เช้าละครับ ก็ยังไม่จบครับ มีป้ายบอกทางนะครับ เป็นช่วงๆไปนะครับ อ่า ลองดูกันครับว่าใครอยากจะไปตรงไหน ก็ต้องบอกกันนะครับ ของที่ระลึกนะครับ ของซื้อของขายมีกันตลอดทางครับ ตั้งแต่ทางเข้าครับ ยันมาจนถึงจะกลางทาง <laughs> แต่ก็โอเคครับ ผมว่ามัน อืม ตื่นตาตื่นใจดีสำหรับเรา ชอบครับชอบ อันนี้โชว์ โชว์เรียกน้ำย่อยนะครับ โชว์เรียกน้ำย่อยดอกไม้สวยๆนะครับ อ๋อ ก็ต้องบอกอีกนั่นแหละครับ เผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ ผมมาช่วงต้นเดือน อ่า ไม่ใช่ต้นเดือนสิ ต้นปีครับ ต้นปี หกเจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็สวยสดงดงามกันขนาดนี้นะครับ ใครมาช่วงอื่นก็นะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ใครที่ชอบดอกไม้ต้นไม้นี่มานี่ ยังไงก็ไม่ผิดหวังครับ โอ้โห แล้วถ่ายลงถ่ายรูป ผมบอกได้เลยว่าจุดถ่ายรูปเยอะครอดครอด อ่ะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ มีร้านต้นไม้ขายด้วยนะครับผม ต้นไม้จากภาคเหนือครับ จากเชียงรายครับ ถ้าใครอยากได้ต้นไม้ก็ซื้อไปครับ <laughs> นี่ เจอผมตกเมล็ดไอ้นี่ไปครับ เขาเรียกอะไรนะ มะเขือการ์ตูน ผมตกมาครับ ตกมานี่หมายถึงว่า <laughs> ผมซื้อมาครับ เอามาเพาะ เพื่อที่จะอยากได้ครับ ไอ้มะเขือการ์ตูนนี่คือแบบ มันน่ารักอะฮะ คือเนื้อสัมผัสมันรู้สึกมันเหมือนแบบ โอ้ย เหมือน เหมือนพลาสติกยังไงพี่กล แล้วเขาบอกว่ามันลูกมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือน มันจะอยู่ได้ขนาดนั้น ก็เลยจะไปเหลืออะไรล่ะครับ ก็ต้องซื้อมาสิครับ เอามาเพาะครับ ตอนนี้ก็ให้พี่ชายเพาะไปครับ ก็โตได้ได้ลูกได้เต้าไปแล้วครับ แต่ของผมเอามาปลูกเรียบร้อยสิ้นชีวิต อย่างสวยงามครับ อ่า ช่วงนี้มาดูโชว์ครับ โชว์ของเด็กนะครับผม ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆของที่นี่เขามาแสดงโชว์ครับ ให้เราดูครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ พร้อมเพรียงดูแล้วก็เพลินตาสบายใจครับ ถ้าใครมาแล้วไม่เจอน้องๆแสดงนี่ไม่ต้องเสียดายไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปช่วงวันหยุดนะครับ น่าจะเจอ เพราะว่าตอนที่ผมไปนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปช่วงวันหยุดหรือเปล่า นั่นแหละครับ ลองไปดูเอาครับ <laughs> และแล้วก็ได้เวลาพาเจ๊น้อยไปชมสวนแล้วครับผม ทางลงก็ค่อนข้างจะชันพอประมาณครับ สำหรับรถเข็นนะครับผม ก็เสียวๆครับ เสียวเจ๊น้อยจะไหลลงไปแล้วก็โงย <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมกันก่อนครับว่าเป็นยังไง กว้างใหญ่ไพศาลมากครับ เอาเถอะครับ เดินกันหอบอะฮะ <laughs> ต้องบอกว่าเดินหอบจริงๆครับ แล้วมีหลายจุดหลายที่หลายแบบ โอ้ย สุดยอด เหนือคำบรรยายอะ ก็จะมีหลายโซนนะครับ หลายโซนนี่หมายถึงว่าไอ้พวกดอกไม้ต้นไม้นี่จะหลายพันหลายสีหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือคร่าวๆครับ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูก เหมือนจะเป็นจุดศูนย์กลางของสวนดอกไม้นี้นะครับนั่นครับ เห็นอะไรไหวๆไหมครับ โบกมือหย่อยๆนั่นไม่ใช่ใครครับ แม่ฮิปโปน้อยของผมเองครับ นี่ครับ อนุสาวรีย์ที่ผมบอกครับ น่าจะเป็นรวมๆเยาวชนเด็กน้อยนะครับผม ใครเหนื่อยใครเมื่อยก็มีที่ให้นั่งพักครับ เนี่ยครับ อันนั้นจะเป็นที่นั่งพักนะครับ มีร่มไม้ชายคาให้พักผ่อนเย็นสบาย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมจุดต่างๆก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีหลายที่มากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินเรื่อยๆครับ เอาให้ครบแทบจะทุกที่ให้จนได้ครับผม จะเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนเราก็ไม่ท้อครับ เราสู้ครับ เพื่อผู้ชม ต้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นสับปะรดสีนะครับ อืม ถ้าผมจำผิดจำพลาดใดๆก็อย่าถือสาผมเด้อ <laughs> ส่วนต้นนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าต้นอะไร เพราะไม่ทราบครับ อ้อ อันนี้รู้อยู่ครับ งอนไก่ครับ แต่ถ้าจากงอนไก่ไปนี่คืออะไรเอ่ย ไม่แน่ใจครับ ไม่สามารถบอกได้ แต่บอกได้แค่ว่า มันโคตรสวยเลย <laughs> ตอนถ่ายรูปออกมานี่มันสวยมากครับ นี่ อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรเนาะ อืม ไอ้เราก็เรียกไม่ถูกอะนะ <laughs> จะไปถามใครก็ไม่รู้จะไปถามใครอะครับ อ๋อ เอ่อ มีเด็กชาวเขาด้วยนะครับ อันนี้เด็กชาวเขาจริงๆ เพราะว่าน้องๆเขาจะแต่งตัวมาไว้ให้พวกเราๆถ่ายรูปกับน้องๆเขา ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะคิดตังค์หรือไม่คิดตังค์นะครับ คือเขาไม่คิดตังค์หรอก แต่ถ้าเราอยากจะให้เขาก็ให้ไปเถอะครับ ไม่เป็นไร น้องเขาอุตส่าห์แบบ เออ มาเหมือนกับ มาช่วยครอบครัวทำมาหากินครับ เราก็ช่วยๆเขาหน่อยนึงเนาะ แต่ละโซนเขาก็จะจัดต้นไม้ดอกไม้สีสันแตกต่างกันออกไปนะครับผม เพราะว่าอย่างบางโซนเนี่ยก็จะเป็นโทนโทนสีแดงไป บางโทน อ่า บางโซนก็จะเป็นโซนสีเหลืองสีเขียวอะไรก็เป็นประมาณอย่างนั้นไปนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ดัดนะครับ แล้วก็ตัดตกแต่งให้เป็นทางเดินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่แยกแตกต่างกันออกมานะครับ แต่ก็ต้องบอกอีกแหละครับว่าความสวยงามไม่เปลี่ยนแปลงครับ ถ้าใครรู้จักต้นอะไรก็อาจจะร้องอ๋อร้องอากันนะครับ แต่ว่า <laughs> ถ้าใครไม่รู้จักก็อืมชมความสวยงามกันไปแล้วกันครับ คือชมสีชมสันกันไปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินผ่านไปโซนใหม่กันอีกโซนหนึ่งนะครับ อ๋อ โซนนี้คนค่อนข้างจะเยอะอยู่ อันนี้เป็น ไม้ในโดมนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้อยู่ในโดมนะครับ แต่ไม่ใช่โดมปิดนะครับ เป็นโดมค่อนข้างที่จะโล่งโจ้งนิดนึง ความสวยงามก็สวยอยู่ครับผม อันนี้เป็นโชว์ของเด็กน้อยชาวเขานะครับ วันที่ผมมานี่ต้องบอกว่าโชคดีมากครับ จะมีโชว์หลายโชว์อยู่ครับ คือมาแล้วได้ ชมโชว์นี้ผมว่ามันก็โอเครู้สึกพิเศษดีครับ ยิ่งถ้าเป็นโชว์ของทางท้องถิ่นเขาเลยเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้ยโชคดีเหลือเกินที่เราได้เห็นเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นนะครับ หลังจากดูโชว์เราก็มาเดินเที่ยวกันต่อครับ เดินสำรวจให้ทั่วครับ อันนี้ยังเดินไม่ทั่วนะครับ นี่ก็เริ่มจะขาลากแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกกว้างจริงๆ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขาฤาษีนะครับ แต่ว่าเอามาปลูกแบบอ่ ให้รวมกันให้เป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกวางครับ แต่ว่าต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ คือเหมือนกับเป็นกระท่อมสักกระท่อมหลังหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ จะใหญ่มาก หลังจากเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาเดินหาช้อปปิ้งกินนู่นนี่นั่นกันนะครับ ในส่วนนี้แหละครับ คือก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับ เป็นโซน อ่า เหมือนโซนตลาดนัดอะครับ แต่ว่ามันของกินเยอะอยู่ครับ เห็นแล้วแบบโอ้ น่ากินซะทุกอย่าง เดี๋ยวพาเดินดูครับ เดี๋ยวพาเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีทั้งของ อ่า ในพื้นที่แล้วก็ของแบบ อ่า ทั่วไปนะครับ นี่ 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 สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตครับ อืม เห็นแล้วก็แบบ อืม ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว โอ้ย เพลินเชียเดี๋ยวจะพามาดูครับ อาหารพื้นเมืองครับ เนี่ยครับ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผมก็นึกไม่ออก โอ้ย มันเป็นเหมือนข้าวอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ละ แล้วก็เอามาใส่ผสมกับพวกน้ำตาลอ้อยหรือยังไง เออ เอาเป็นว่ากินแล้วก็โอเคดี <laughs> แปลกดีครับ ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับ อย่าด่าผมเด้อ <laughs> ผมบอกอะไรไม่ได้สักอย่างเนี่ย เพราะผมลืม ผมก็จะพาเดินชมไปเพลินๆก็แล้วกันนะครับ เอิ่ม อย่างที่บอกครับ ไม่รู้จะสาธยายอะไรครับ มันเยอะเหลือเกิน ละลานตา คือถ้าเห็นอะไรสงสัยอะไรก็ไม่ต้องถามผมครับ เก็บเอาไว้ไปถามที่ร้านค้าเขานะครับผม จะดีที่สุดและได้คำตอบได้ดีที่สุดครับ อันนี้ครับต้องลองครับ ลาบหมูห่อใบชา อะไรแปลกๆนี่ไม่ได้ครับ เราต้องลองให้หมดครับ จะได้บอกได้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไอ้ท่อนๆตะกี้ครับที่บอกว่าเป็นของพื้นเมืองครับ ที่เป็นข้าวอะไรจักรอย่างผสมน้ำตาลอ้อย หรืออะไรนั่นแหละครับ แต่อันนี้มาอีกรูปแบบหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วแล้วก็ได้เอามาลองครับ ไอ้ที่แปลกๆเนี่ยแหละครับ อย่างที่บอก ลองแล้วก็โอเคครับ รู้สึกว่ารสชาติแปลกดีครับ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ <laughs> อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับผม คลิปนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย